มาแวว
นี่ครับครบทุกอย่าง
แล้วทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยลูก
ไม่เยอะครับผมนี่ต้องถามครูหามากว่าว่าทำไมครูหาเนี่ยต้องใช้เยอะขนาดนี้มะละกอพริกนี่มะนาวน้ำปลาร้าน้ำปลาครบทุกอย่างตามที่ครูหาเขียนให้ผมเลย
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
เอ๊ะเด็กก็ไม่ค่อยส่งการบ้านกันเดี๋ยวนี้เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ อืม
ครูหาสวัสดีครับครูหา
อ่าเจแปนมาแล้วลูก
โอ้โหนี่ผมตกใจเลยทำไมให้เพื่อนเนี่ยไปตามผมนะแล้วผมกำลังแบบทำกันบ้านเลยอะ <laughs>
ครูมีธุระจะวานนิดนึงให้ไปซื้อของให้ไปซื้อวัตถุดิบให้หน่อย
เอ้าคุณมีธุระมันก็ธุระของคุณไม่ใช่ของผมนี่
ครูเป็นอาจารย์ครูต้องทำนู่นทำนี่นะตรวจข้อส่งข้อสอบเด็ก
จะให้ผมทำอะไรครับ
เอ้าเดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบให้ครูหน่อยครูจะตำส้มตำ
โอ้โหตำส้มตำแม่ผมเนี่ยโหตำเก่งเลยอยู่ที่บ้านเนี่ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปซื้อให้ครูก่อนแล้วกันนะอ่ะเอาไปสองร้อย
สองร้อย
อ่าซื้อเท่านี้นะลูกนะอย่าให้เกินนะแล้วที่เหลือก็มาทอนครู
ครูหาอุปกรณ์ส้มตำเนี่ยมันเยอะนะครับผมเนี่ยจำไม่ไหวแล้วครับ
ครูจะจดให้เธอไงเจแปนแล้วไปซื้อตามนั้นที่เหลือก็เอาเงินมาทอนครูเออ นี่ตามนี้เลยซื้อตามนี้เลย คงไม่พลาดนะ
โอ้ นี่มะเลย
มะ
มะคือใช่เลยนี่ถ้าสมมติครูหาจดให้ผมอย่างเงี้ยโอ้
อ่ะ
ผมซื้อให้แป๊บเดียวเนี่ยตามนี้ได้เลยครับ
ไปไปลูกเหลือมาทอนครูนะ
ครูหา
อ้าวมาแวว
นี่ครับครบทุกอย่าง
แล้วทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยลูก
ไม่เยอะครับผมนี่ต้องถามครูหามากว่า
เออ
ว่าทำไมครูหาเนี่ยต้องใช้เยอะขนาดนี้มะละกอพริกนี่มะนาวน้ำปลาร้าน้ำปลาครบทุกอย่างตามที่ครูหาเขียนให้ผมเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคือครูสั่งให้ไปซื้อวัตถุ
วัตถุดิบทำส้มตำ
ถูก
นี่และครูหาก็จดมาให้ในรายการ
เออ
ให้เงินเป็นสองร้อยถ้าเหลือคืน
เอามาทอน
นี่
แต่ทีนี้ทำไมมันเยอะขนาดนี้อะลูก
ก็ครูหาสั่งให้ผมซื้อนี่ไงตามรายการแล้วผมไม่เคยบิดผิวอะไรเลย
ตามรายการยังไงวะ
นี่ หนึ่งมะละกอ หนึ่งมะละกอ สองพริก หนึ่งพริก สองพริก
โอ้โห
สามมะนาวหนึ่งมะนาวสองมะนาวสามมะนาว
โอ้ละเอียดมาก
สี่น้ำปลาร้าหนึ่งน้ำปลาร้าสองน้ำปลาร้าสามน้ำปลาร้าและก็สี่น้ำปลาร้า
ห้าน้ำปลา
ห้าน้ำปลา
หนึ่งน้ำปลาสองน้ำปลาสามน้ำปลาสี่น้ำปลาห้าน้ำปลา
ครบตามที่จด
แล้วตังทอนครูล่ะ
แม่ครูหาไม่น่าถามซื้อเยอะขนาดนี้ตังค์มันจะพอได้ยังไงครับให้ไปแค่สองร้อยนี่ผมติดนี่ค่าน้ำปลาร้าน้ำปลาเนี่ยอีกสามร้อย
ฮะมึงยังติดเขาอีกเหรอเนี่ย
เอาครูหาไม่งั้นผมจะเอามาได้ยังไงครับผมก็เซ็นไว้ก่อนผมบอกว่าเดี๋ยวให้ครูหามาเซ็น
นี่ยังอยู่กับพ่อกับแม่หรือเปล่าหรือว่าออกมาใช้ชีวิตตามลำพังเนี่ยลูก
ผมอยู่ครับซึ่งผมเนี่ยทำตามพ่อแม่บอกตลอดทุกอย่างแล้วผมไม่เคยมีปัญหามีปัญหาแค่ครูหาเนี่ยแหละครับผมงง
วันไหนพ่อแม่มึงทำแกงส้มเนี่ยหนึ่งมะละกอ
หนึ่งมะละกอ
สองมะนาว
สองมะนาวครับ
สามพริก
สี่ดอกแคผมก็เอามาแค่สี่ดอกแค
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า